เอาไปซักผมให้ ก็อยู่ดีๆไปเลยเลย
เอาละ ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนแหละกันบอกถึงใจแน่ คุณคิดอะไรอยู่ เอา เอา จะฟังจะฟังไอ้จะฟังคิด โอ้ยโอ้ย
นี่จะจบก่อน
โอ้ยจะฟังคิดไปอีก เหี้ย ว่าเป็นมาเป็นมาเลยใช้โอกาสไหม
เฮ้ย เศร้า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 หลอกว่าดี
เออ
รักเธอไม่ไกล สุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนกลางใด
โอ้หัวภาษาจะหน้าผมว่าหมด
ก็ส่งใจ ไปหาทุกที รักเธอไม่ไกล สุดหัวใจเพียงล้นข้ามปีเธอจะเธอฟังให้ เอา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 อยู่ซื้อกับเพื่อนเอาเอาเอา เอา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 สักไล่ละเอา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 
ขนาดจะว่าไหนเว้ยของเขาหรอ
เอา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 สักไล่เห็นไหมโคตรเท่เลยไอ้เห็นปะ เดี๋ยวเสียเสียกูได้ไอ้เสียกูสักของยาก เอาสีแดงไว้มันเท่เด้เดี๋ยวเห็นปะ จะเบิ่งเอาจะเบิ่งนี่เห็นปะมันเป็นไล่เท่ไหม วู้น้องเฮ็ดให้แล้วก็เอา เครียดแล้วว่าต้องมาเขาไล่ไปเลยหนีเลยไก่ไก่เลย ห้ามเซ็ตออก
ที่กินบ่เพ่งหมด
เมื่อกี้ สวัสดีพระเอกโอ๊ตมาดีพี่น้องเนี่ย พ่อค้าไก่ลวกมาอีกแล้ว เอาอีกเพลงหนึ่งดีกว่า อ๋อยหอมแก้มขาทำไม <laughs> พี่บอผมผม อ้าว อ้าว เข้าทายหนังอ่ะ ว้าวว้าว กูนาทีกันเดียว พวกเจ้าบ่คิดแต่ข่อยคิดได้ไอ้